เรื่องราวของหุ่นกระบอกมีชีวิต สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Pinocchio และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ยังมีคนดูที่ไม่ได้กดติดตามช่องของเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตาม และที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่ไปรับชมสปอยกันแล้ว ไปรับชมกันได้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่เจเปโตช่างไม้ที่เพิ่งสูญเสียลูกชายของตัวเองไป เขาเสียลูกชายของเขาคาโลไปในช่วงสงคราม พวกเขาทั้งสองมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงแค่สิบปีเท่านั้น ย้อนกลับไปในอดีต ในตอนที่คาโลยังมีชีวิต เขาเป็นเด็กหนุ่มที่สดใส อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆกับคุณพ่อ ในบ้านไม้หลังเก่าๆ เจเปโตเป็นคุณพ่อที่สอนลูกได้ดีมากๆ พวกเขาทั้งสองมีความสุขกันในทุกวัน ไม่ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และร้องเพลงกล่อมลูกทุกวัน แค่นั้นก็มากพอสำหรับเจเปโตแล้ว เจเปโตนั้นอาศัยอยู่นอกเมือง ในทุกวันก็จะเข้าเมืองมาทำงานพร้อมกับลูก และก็ได้มาส่งลูกเรียนอีกด้วย มีอยู่วันหนึ่งที่เจเปโตต้องมาลงสีพระเยซูที่โบสถ์ให้เสร็จ คือในวันนั้นเป็นคืนที่ฝนตก เจเปโตไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังกลับบ้าน คาโลนั้นยังไม่ออกจากโบสถ์เป็นในตอนนั้นเองที่มีเครื่องบินรบบินผ่านมา เมืองที่เจเปโตอาศัยอยู่ไม่ใช่เป้าหมายด้วยซ้ำ แต่เครื่องบินรบดังกล่าวก็ได้ปล่อยระเบิดลงมา เพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องให้เบาลง เลยเกิดอุบัติเหตุกลางโบสถ์เล็กๆ เพราะระเบิดที่ว่าได้ตกใส่คาโลเต็มๆ ทำให้ภายในคืนนั้น เจเปโตเสียลูกชายคนเดียวของเขาไป ผู้คนต่างมาไว้อาลัยกับเรื่องนี้ และโลกก็หมุนอยู่ตลอดเวลา เว้นแต่เจเปโตที่ยังคงจมปลักอยู่กับอดีต เขาไม่อาจลืมคาโลได้ และนี่คือตอนที่จิ้งหรีดเข้ามา จิ้งหรีดคือนักเดินทาง และเป็นนักเขียน เดินทางไปทั่วโลก ในวันนี้จิ้งหรีดได้มาอยู่บ้านใหม่ที่ต้นสนเล็กๆ ซึ่งเป็นต้นสนที่อยู่ใกล้กับคาโล ในคืนนั้นจิ้งหรีดได้เห็นชายแก่ผู้น่าสงสาร ผู้ที่เสียลูกไปหลายปี แต่ก็ยังจมปลักอยู่กับอดีต จิ้งหรีดเนี่ยสงสารมากๆ ชายแก่คนนั้นคือเจเปโตนั่นเอง ซึ่งจิ้งหรีดก็รู้ว่าไม่ได้มีแค่เขาที่เฝ้าดู จากการที่จิ้งหรีดเที่ยวเตร่บนโลกนี้มาเยอะ เขารู้มาว่ามีเทวดานางฟ้าที่อาศัยอยู่บนภูเขา หรือป่าดงพงไพรที่แทบจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ เจเปโตตอนนี้ทั้งเมาและสติไม่ดี เขาได้เอาขวานทุบต้นสนที่ว่าตะโกนขึ้นไปบนฟ้าว่าจะสร้างคาโลขึ้นมาใหม่ และเพราะแบบนั้นจิ้งหรีดก็เลยติดสอยกับต้นสนนั้นไป เข้าไปในบ้านของเจเปโต ในคืนนั้นเจเปโตหมกมุ่น เขาเมามากๆ และได้ทำให้ขอนไม้ที่ว่ากลายเป็นหุ่นกระบอกเล็กๆขึ้นมาได้ หลังจากทำเสร็จแล้วเจเปโตก็เมาหลับไป เป็นในตอนนั้นเองล่ะครับ ที่เทวดาได้เข้ามา จิ้งหรีดเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เพราะต้นสนที่เอามาสร้างคาโลคนใหม่นั้น คือบ้านของเขาในฉากนี้จะได้รู้ว่าจิ้งหรีดมีชื่อว่าเซบาสเตียน แต่จะขอเรียกว่าจิ้งหรีดก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าจิ้งหรีดก็ได้พูดคุยกับเทวดา ว่าหุ่นกระบอกที่ทำมาจากไม้นี้คือไม้ที่เป็นบ้านของเขามาก่อนเทวดาเห็นว่าไหนๆบ้านของเธอก็อยู่กลางใจของหุ่นกระบอกนี้แล้วบางทีเธออาจช่วยฉันได้โดยที่เทวดาเนี่ยอยากจะให้จิ้งหรีดเป็นพี่เลี้ยงของหุ่นกระบอกตัวนี้ให้คำสอนเขาแนะนำเขาให้เขากลายเป็นเด็กดีและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนถ้าเกิดจิ้งหรีดทำได้จิ้งหรีดจะขออะไรก็ได้บนโลกนี้จิ้งหรีดก็ตอบตกลงทันทีว่าแล้วเทวดาก็เริ่มร่ายมนต์โดยที่จะทำให้หุ่นกระบอกมีชีวิตเยียวยาจิตใจชายแก่คนนี้อีกครั้งจงเป็นลูกชายของเจเปโตและเจ้ามีชื่อเรียกว่าพินอคคิโอรุ่งเช้าเมื่อชายแก่เจเปโตตื่นขึ้นเขาพบว่ามีตัวอะไรบางอย่างวิ่งเล่นอยู่ห้องใต้หลังคาพอไปดูก็ได้พบว่ามันคือหุ่นกระบอกเมื่อคืนที่เขาสร้างขึ้นเรื่องที่น่าแปลกก็คือตอนนี้มันมีชีวิตเหมือนกับเด็กชายคนหนึ่งที่เพิ่งตื่นอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกอย่างและยังดื้อซนอีกด้วยหุ่นตัวนั้นแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าพินอคคิโอหลังจากนี้จะมาเป็นลูกของชายแก่เจเปโตด้วยความตกใจนะครับก็เลยขังพินอคคิโอไว้และตัวเองก็ได้เข้าไปในเมืองเพื่อไปยังโบสถ์นั่นเองก่อนจะไปได้บอกกับพินอคคิโอว่าให้พินอคคิโอเนี่ยรออยู่ที่บ้านแต่หลังจากที่ชายแก่ไปได้ไม่นานพินอคคิโอก็พังประตูออกมาและจะไปยังเมืองด้วยครับและเพราะแบบนั้นจิ้งหรีดเลยโผล่มาเพื่อตักเตือนพินอคคิโอว่าควรเชื่อฟังพ่อนะพ่อบอกให้อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่แต่พินอคคิโอเด็กน้อยที่เพิ่งลืมตามาเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรครับเปิดประตูทับหน้าไปหนึ่งทีก่อนที่จะเดินออกไปด้วยท่าทางที่ร่าเริงก่อนที่จะเอาตัวเองไปโผล่ที่โบสถ์ซึ่งมีคนมากมายผู้คนที่ได้เห็นก็ต่างกล่าวหาว่าพินอคคิโอนั้นคือผีห่าซาตานที่มาสิงอยู่ในร่างหุ่นกระบอกแน่นอนครับทุกคนรู้ว่าเป็นฝีมือของเจเปโตเพราะว่าภายในเมืองมีช่างไม้เพียงแค่คนเดียวและเพราะแบบนั้นผู้คนก็เลยหวาดกลัวเพราะพินอคคิโอคือไม้ที่มีชีวิตพินอคคิโอตอบกลับผู้คนว่าเขาคือคนจริงๆสร้างมาจากเนื้อหนังจริงๆด้วยความที่พินอคคิโอโกหกจมูกของเขายาวขึ้นยิ่งทำให้ผู้คนมองว่าพินอคคิโอนั้นคือปีศาจและด้วยความที่ว่าไม่อยากให้เรื่องเนี่ยมันยุ่งยากไปมากกว่านี้เจเปโตก็เลยเอาพินอคคิโอเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนั่นเองในคืนนั้นพินอคคิโอได้ถามกับพ่อของเขาว่าทำไมจมูกผมถึงยืดยาวล่ะเจเปโตตอบกลับว่านั่นก็เพราะว่าลูกโกหกไงหลังจากนี้ห้ามโกหกเด็ดขาดพินอคคิโอก็ตอบตกลงไปตามนั้นและภายในคืนนั้นเองท่านนายพลกับบาทหลวงก็ได้เข้ามาในบ้านของเจเปโตเพื่อมาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโบสถ์เจเปโตก็ได้เสิร์ฟช็อกโกแลตร้อนให้กับแขกที่มาพินอคคิโอเห็นแบบนั้นเลยอยากจะกินด้วยเจเปโตก็เลยให้ไปตามนั้นและก็ได้บอกให้ไปนั่งอยู่ข้างเตาผิงถึงแม้ว่าพินอคคิโอจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อและพูดเยอะไปหน่อยแต่เจเปโตเนี่ยก็ค่อนข้างเอ็นดูเลยแต่ด้วยความที่ว่าพินอคคิโอเนี่ยดื้อไปหน่อยครับเผลอเอาเท้าของตัวเองที่เป็นไม้เข้าไปในเตาเผาเพราะแบบนั้นและทำให้เท้าไหม้โชคดีที่ไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นท่านนายพลได้เห็นว่าพินอคคิโอเนี่ยดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังขาดวินัยที่สุดคุณต้องส่งเด็กคนนี้ไปโรงเรียนไม่งั้นคุณห้ามอาศัยอยู่ในเมืองนี้เจเปโตตอบตกลงครับนั่นก็เพื่อให้พินอคคิโออาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยพินอคคิโอต้องไปโรงเรียนนั่นเองคืนนั้นหลังจากที่เจเปโตหลับไปแล้วจิ้งหรีดก็ได้มาพูดคุยกับพินอคคิโอ เรื่องราวของคลาโลลูกชายคนก่อนหน้านี้ของเจเปโตรุ่งเช้าวันต่อมาในขณะที่เจเปโตมาส่งลูกชายของเขาเข้าเรียนในตอนนั้นเองแหละครับที่มีลิงคณะละครสัตว์เนี่ยเห็นว่ามีหุ่นกระบอกมีชีวิตลิงที่เห็นแบบนั้นก็เอาไปบอกกับเจ้านายของมันว่ามีหุ่นกระบอกมีชีวิตอยู่ภายในเมืองเจ้านายที่เป็นเจ้าของคณะละครตกอับพอรู้แบบนั้นแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมาลองคิดภาพดูว่าหุ่นกระบอกที่ไม่ต้องมีใครชักใยหุ่นกระบอกที่มีชีวิตคณะละครสัตว์ของฉันจะต้องดังอีกแน่ๆว่าแล้วก็ได้เข้าไปในเมืองเพื่อไปตามหาพินอคคิโอเลยและตัดภาพมาที่พินอคคิโอครับในตอนนั้นกำลังจะเข้าไปในโรงเรียนอยู่แล้วแต่เจ้าของคณะละครสัตว์ก็โผล่มาและหลอกล่อพินอคคิโอด้วยช็อกโกแลตร้อนขนมนมเนยต่างๆนานาด้วยความไร้เดียงสาของพินอคคิโอจึงได้เดินตามไปแถมยังไปเซ็นสัญญาอีกด้วยเขาไม่ทันได้อ่านด้วยซ้ำหัวหน้าเจ้าของละครสัตว์มีชื่อว่าวาลเป้วาลเป้บอกว่าจะปั้นให้พินอคคิโอเนี่ยกลายเป็นดาวเด่นให้ได้จริงๆเนี่ยจิ้งหรีดพยายามเตือนแล้วนะครับแต่พินอคคิโอเนี่ยก็ไม่ฟังคิดว่าไปสักแป๊บเดียวเข้าโรงเรียนสายคงไม่เป็นไรและตัดภาพมาในตอนเย็นท่านนายพลได้มารายงานให้กับเจเปโตว่าวันนี้ลูกชายของคุณไม่ได้ไปโรงเรียนนะทางฝั่งลูกชายเจเปโตหรือว่าพินอคคิโอนะครับก็กินช็อกโกแลตร้อนหลายแก้วกินป๊อปคอร์นไปหลายถุงหลังจากกินอะไรเสร็จแล้วเจ้าของคณะละครสัตว์เนี่ยก็ให้พินอคคิโอขึ้นโชว์ซึ่งเหล่าเด็กๆที่มาดูเนี่ยก็ชอบพินอคคิโอมากๆผู้คนต่างยอมรับและชื่นชมเป็นสิ่งที่แตกต่างกับคนที่อยู่ภายในโบสถ์เลยพินอคคิโอเนี่ยชอบมากๆครับทางฝั่งเจเปโตก็ตามหาพินอคคิโอไปทั่วเมืองจนกระทั่งจิ้งหรีดมาบอกเขาว่าพินอคคิโอไปยังละครสัตว์แล้วเจเปโตที่รู้เช่นนั้นก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปและไปทวงพินอคคิโอคืนมาครับเจเปโตก็ได้ดุด่าว่าทำไมพินอคคิโอเนี่ยถึงไม่ไปโรงเรียนและยังทิ้งหนังสือของคลาโลไว้อีกพินอคคิโอโกหกว่ามีโจรโผล่มาและเอาหนังสือของเขาไปเพราะแบบนั้นเลยทำให้จมูกยาวขึ้นและเจเปโตก็เลยจับได้มิหนำซ้ำเจ้าของละครสัตว์นะครับเขายังมาทวงพินอคคิโออีกด้วยและอ้างว่าพินอคคิโอเนี่ยเป็นของเขาทั้งคู่ฉุดรั้งแย่งพินอคคิโอกันจนกระทั่งพินอคคิโอเนี่ยไปตกอยู่กลางถนนรถที่ขี่มาก็เลยมาทับเลยทำให้พินอคคิโอตายตัดภาพมาที่ยมโลกพินอคคิโอยังไม่ตายครับและก็ได้มาคุยกับเทพที่นั่นเทพที่นั่นบอกว่าเธอจะไม่ตายหรอกนะพินอคคิโอเพราะว่าเธอเป็นไม้เธอจะเกิดใหม่ทุกครั้งแต่ก็มีเงื่อนไขทุกครั้งที่เธอตายเธอต้องใช้เวลาอยู่กับฉันนานขึ้นหลังจากนั้นไม่นานพินอคคิโอก็ตื่นขึ้นครับเจเปโตเนี่ยก็จะเอากลับบ้านแต่พอท่านนายพลรู้แบบนั้นพอเขารู้ว่าพินอคคิโอเนี่ยมีหลายชีวิตเป็นกระบอกไม้ที่ไม่มีวันตายมันคงเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากๆในขณะเดียวกันเจ้าของละครสัตว์ก็บอกว่าพินอคคิโอน่ะเซ็นสัญญาแล้วถ้าเกิดเอาเข้าไปต้องใช้เงินให้เขาสิบล้านถึงจะเป็นแบบนั้นเจเปโตก็ขอเอาพินอคคิโอน่ะกลับไปที่บ้านก่อนครับระหว่างทางกลับบ้านเจเปโตก็ได้ดุด่าพินอคคิโอ ว่าทำไมถึงเป็นตัวภาระขนาดนี้ ทั้งดื้อซนไม่เหมือนกับคาโล และยังสร้างหนี้ให้ตั้งสิบล้าน ภายในคืนนั้นพินอคคิโอเสียใจมากๆ เขาเลยตัดสินใจจะออกไปจากบ้าน เพื่อไปทำงานที่คณะละครสัตว์ และจะส่งเงินกลับมาทุกเดือน เพื่อให้พ่อของเขาอยู่สบายนั่นเอง เขาได้บอกเรื่องนี้ให้กับจิ้งหรีด ฝากบอกพ่อของเขาด้วย ว่าเขารักพ่อมากๆ ภายในคืนนั้นพินอคคิโอก็ไปหาเจ้าของละครสัตว์ทำข้อตกลงกันว่า ถ้าเกิดผมไปทำงานให้ คุณต้องลืมหนี้ของพ่อ และต้องส่งเงินให้พ่อทุกเดือน ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของละครสัตว์ก็ตกลงตามนั้นครับ ว่าแล้วพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางไปยังเมืองต่อไป รุ่งเช้าวันต่อมา เจเปโตพอทราบเรื่อง ก็รีบมาหาลูกชายของเขาที่คณะละครสัตว์ แต่ก็หายไปแล้ว จิ้งหรีดได้บอกว่าพูดไปขนาดนั้นได้ยังไง ว่าเขาเป็นภาระ คุณรู้หรือเปล่าว่าลูกของคุณน่ะรักคุณมากแค่ไหน ถึงจะเป็นแบบนั้นเจเปโตเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาได้ออกเดินทางตามไปหาลูก ไปยังเมืองที่พินอคคิโอเคยแสดง แต่ก็ไม่เคยทันสักครั้ง เขาช้าไปหนึ่งก้าวเสมอ ในขณะเดียวกันพินอคคิโอก็ทำการแสดงโด่งดัง ได้เงินมาเยอะมากๆ แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าส่วนแบ่งของเขานั้นไม่ได้เข้าพ่อแม้แต่นิดเดียว เจ้าของละครสัตว์บอกว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ เราจะแสดงโชว์หุ่นกระบอกของเธอให้กับท่านผู้นำของประเทศได้ดู ทางฝั่งเจเปโต้ก็ยังคงตามหาลูกชายของเขาต่อ โดยที่ในครั้งนี้ต้องข้ามเรือไปอีกฝั่ง แต่กัปตันก็บอกว่ามันมีอสูรร้ายอยู่ภายในทะเล เจเปโต้ไม่สนใจได้ยื่นเงินให้ และเริ่มเดินทางกันเลย และในตอนที่พินอคคิโอซ้อม ด้วยความที่ว่าลิงนะครับเขาเนี่ยอิจฉาที่พินอคคิโอเนี่ยมาแย่งซีนเขาแย่งความสนใจจากหัวหน้าไปทั้งหมด เลยบอกความจริงทุกอย่าง ที่ว่าพ่อของพินอคคิโอเนี่ยไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว ทางฝั่งเจเปโตที่อยู่กลางทะเลเนี่ยก็โดนเล่นงานซะแล้วครับ กัปตันเนี่ยก็บอกลาไว้ก่อนเลย เพราะว่าอสูรร้ายที่ว่าเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามา ในท้ายที่สุดแล้วกลืนพวกเขาไปทั้งลำเลยครับ รุ่งเช้าวันต่อมาพินอคคิโอเนี่ยก็ได้วางแผนกับลิง พอการแสดงเริ่มขึ้นนะครับ ผู้นำเนี่ยก็มาดูจริงๆ ซึ่งเนื้อเพลงที่ร้องเนี่ยไม่ตรงกับที่เขียนไว้ เนื้อเพลงเนี่ยมันล้อเลียนท่านผู้นำครับ เล่นเอาเด็กๆทุกคนเนี่ยขำ ท่านผู้นำเนี่ยไม่ชอบสุดๆ เลยสั่งให้คนเนี่ยยิงพินอคคิโอทิ้งซะ พินอคคิโอตายอีกครั้ง แต่เขาก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ ในครั้งนี้เขาฟื้นขึ้นมาในรถของทหาร ท่านนายพลก็อยู่ที่นั่น บอกว่าพินอคคิโอเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อกองทัพ ว่าแล้วก็เอาพินอคคิโอไปที่โรงเรียนทหาร เพื่อฝึกให้กลายเป็นนักรบที่ดี พินอคคิโอมีเพื่อนหนึ่งคน ก็คือลูกชายของท่านนายพลนั่นแหละครับ พวกเขาทั้งสองเนี่ยสนิทกัน และระหว่างที่กำลังฝึกซ้อมอยู่นั้น จู่ๆระเบิดจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ลงมาทำให้ทุกอย่างมันปั่นป่วนไปหมด โชคดีที่พินอคคิโอสามารถหนีออกมาได้ แต่ก็หมดสติไปครับ ตื่นมาอีกทีก็อยู่กับเจ้านายเก่าของเขา เจ้าของคณะละครสัตว์เนี่ยแค้นพินอคคิโอมากๆ ที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยล่มสลาย เลยกะจะเผาพินอคคิโอทั้งเป็น แต่ลิงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ทนแล้วครับ เขาช่วยพินอคคิโอ สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของคณะละครสัตว์ก็ตาย ส่วนพินอคคิโอเนี่ยก็ลอยแพอยู่กลางทะเล พร้อมกับลิงที่ช่วยเขาไว้ ทั้งคู่เนี่ยเห็นเกาะเลยดีใจครับ แต่หารู้ไม่ว่านั่นไม่ใช่เกาะ มันคืออสูรกายตัวยักษ์ที่ในตอนนี้กำลังจะกลืนพวกเขาทั้งเป็น ซึ่งแน่นอนว่าก็กลืนไปที่เรียบร้อยพินอคคิโอได้เข้ามาในท้องและพบกับเรือลำหนึ่งครับ และก็ได้ยินเสียงเพลง นั่นคือเสียงของพ่อเขา พอไปดูก็ได้พบว่านั่นคือพ่อจริงๆ เจเปโตก็ดีใจครับที่ได้เจอพินอคคิโออีกครั้ง ลืมบอกไปเลยว่าจิ้งหรีดก็อยู่ด้วย และการอาศัยอยู่ที่นี่ก็คือการตกปลาที่อสูรกายยักษ์ตัวนี้กลืนเข้ามาในท้องนั่นเอง ในระหว่างที่กำลังปิ้งปลากินกันอยู่นั้น จู่ๆพินอคคิโอก็เกิดแผน ก็คือเราจะออกไปที่นี่ผ่านรูด้านบน หรือมันก็คือจมูกนั่นแหละครับ โดยที่พินอคคิโอเนี่ยก็โกหกอยู่ซ้ำๆ โกหกจนกลายเป็นทางไม้ขนาดใหญ่ที่พอจะเดินข้ามไปได้ สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็หนีออกมาจนได้ครับ แต่เจ้าอสูรร้ายนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมให้ออกไปง่ายๆหรอก มันได้ไล่ตามเพื่อที่จะกลืนเข้าไปอีกครั้ง ในตอนที่เจเปโต้เนี่ยกำลังจะเข้าไปในท้องอยู่แล้ว พินอคคิโอที่ติดอยู่ที่ฟันเนี่ยครับก็สังเกตว่ามีระเบิดอยู่ภายในปาก ว่าแล้วก็รีบเข้าไปกดเลย และเพราะแบบนั้นครับทำให้อสูรกายตัวนั้นเนี่ยตาย ส่วนเจเปโต้ก็หมดสติกระเด็นออกมานอกทะเลและกำลังจะจมน้ำพินอคคิโอหลังจากแรงระเบิดเนี่ยก็ทำเขาตายไปเลย ในตอนนี้ได้กลับมายังยมโลก แต่ก็ยังไม่ลืมเงื่อนไขที่ว่าต้องใช้เวลานานขึ้นพินอคคิโอตายหลายครั้งแล้ว ในครั้งนี้ก็เลยต้องรอนานมากๆพินอคคิโอบอกว่าถ้านานไปกว่านี้พ่อของเขาได้จมน้ำตายแน่ๆเทพที่อยู่ที่นั่นก็เลยบอกว่าเธอก็แหกกฎสิแต่การที่เธอแหกกฎเธอจะกลับไปได้นะตอนนี้ก็จริง แต่เธอจะมีชีวิตเพียงแค่ชีวิตเดียวพินอคคิโอเลือกที่จะแหกกฎกลับมาพร้อมกับแขนที่ขาด เขาทำอะไรไม่ได้มาก สุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถช่วยเจเปโตได้ก็จริง แต่ตัวเองก็จมน้ำมาเกยตื้นตายอยู่ดี เจเปโตเสียใจมากๆ เพราะหลังจากที่เขาตื่นมาพบกับร่างของพินอคคิโอที่แน่นิ่ง ไม่มีวี่แววที่จะฟื้นคืน ไม่นานนัก เทพผู้ให้ชีวิตกับพินอคคิโอก่อนหน้านี้ก็ได้โผล่มาครับ ท่านเทพบอกว่าไม่มีทางที่จะให้พินอคคิโอเนี่ยกลับมามีชีวิตได้อีก เนื่องจากว่าเขาแหกกฎยมโลก จิ้งหรีดก็ทวงสัญญา บอกว่าเขาเนี่ยทำให้พินอคคิโอเป็นเด็กดีแล้ว ท่านเทพก็ตกลงไปตามนั้น แล้วได้ขอทราบสิ่งที่จิ้งหรีดจะขอ จิ้งหรีดขอไปทันที ว่าอยากให้พินอคคิโอเนี่ยกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม ท่านเทพปฏิเสธไม่ได้ เพราะให้สัญญาไว้แล้ว และทำให้พินอคคิโอกลับมามีชีวิต เจเปโตดีใจมากๆ ที่ลูกชายของตัวเองเนี่ยคืนชีพขึ้นมา และได้กล่าวบอกพินอคคิโอว่า หลังจากนี้ไม่ต้องเป็นคาโลแล้ว ลูกคือพินอคคิโอ ขอแค่เป็นเด็กดีก็พอ หลังจากนั้นจิ้งหรีด ลิง เจเปโต พินอคคิโอ ได้อาศัยอยู่บ้านด้วยกันอย่างมีความสุข แน่นอนว่าทุกคนก็เริ่มแก่ชรา โลกหมุนอยู่ตลอด ทำให้เจเปโตเนี่ยเสียไปก่อนครับ คนที่เสียตามมาคือจิ้งหรีด สุดท้ายแล้วคือลิง ทำให้พินอคคิโอที่เป็นไม้เหลืออยู่เพียงคนเดียว พร้อมกับความเจ็บปวดที่ได้เสียคนที่รักไป ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาเลือกที่จะออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อเปิดกว้างความคิด และเจอประสบการณ์ใหม่ๆของเขานั่นเอง